หุเนยโย อัญชลีกรณิโยนุตรังปุณณเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเรเทโว สุโปเสธิกิจจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริภาหูปสมนังสมนังธรรมเตเชนะโสตินานะสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง สนะอาสักกตวาสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเนยยัง ทารสสังฆเนยยัง สักกตวารัตนัง สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสตินานะสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสองชินบัญชรชยาสานากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาทวีสตินายกาสเพปฏิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากาโรหัตถเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสูงวามโสตะเกเกสันโตปิติปาคสมิงสุริโยวะปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัตเนนิจังปตินถาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัจจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติ มหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตเอตาสีติ มหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชกังปชโต อาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกังอากาเสจตนังอาสิเสสา อาสิเสสาปการสันทิตาชินา นานาวรสังยุตตาสัตตปการลังกตาวัตปิตาทิสัญชาตาภายรณตุปัทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัจจเรชินปัจจรมัจจินัมมหิวิรันตังมหิตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาภูริสาสัพพาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหัสมพินิมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชนิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมัคขมยตยขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตคัตขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกันทมุทรังอิวคพินียาจินจายทุตถจพจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอดิอดิอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิถิงปุเถนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอินทูปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหทิติภุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพลัมมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกถาโยวจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัฏเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัตลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา ยาเทวสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชชามัชชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปตีอุปอุปอุปาสกาคามาจะเทเทสานิคะ นิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปตินปตินจะเตสัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุธัมสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิตาปสันนา โหตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวนฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายา ภาวายะสตานังสมิเทงสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปชังละขันตุสัพพทา สิบห้า บทเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตตาจะนิทุขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา เทวตาคตาสัพเพพุทธาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ